โค้งสุดท้ายของโปรโมชั่นลดกระหน่ำรับปีวัว pcccar จัดให้ 10 คัน ลดสูงสุดครึ่งแสน เพื่อต้อนรับปี 2564 และสู้วิกฤตโควิด ศูนย์รถยนต์ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จัดโปรโมชั่นลดราคารถยนต์ 10 คัน ให้ทุกท่านได้จับจองในราคาที่ถูกลง จะมีคันไหนบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ คันแรก Mazda 2 1.3 High Connect ปี 2018 ที่มาพร้อมภายนอกไฟหน้าโปรเจคเตอร์และ Daylight ภายในที่มีระบบขับขี่ต่างๆ มากมาย เช่น ระบบเบรก ABS EBD พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อม Cruise Control หรือแม้แต่หน้าจอ Active Driving Display และปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda 2 และ Mazda 3 ทั้งหมดนี้คุณจะซื้อได้ในราคาเพียง 352,000 บาท จากเดิม 417,000 บาท คันที่ 2 Toyota Corolla Altis 1.6 eCNG ปี 2015 ด้วย CNG โรงงานที่จะทำให้คุณประหยัดค่าเชื้อเพลิงลงมาก และสามารถเก็บเงินนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากค่าเชื้อเพลิงที่จะถูกลงแล้ว รถคันนี้ก็ยังมีราคาที่ถูกแสนถูก เพราะลดเหลือเพียง 322,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง 5,000 บาท คุณก็มีรถยนต์ขับแล้ว น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ คันที่ 3 Toyota Corolla Altis 1.8G ปี 2016 นี่คือรถเก๋งที่ให้ระบบกรองอากาศในห้องโดยสาร เกียร์ Paddle Shift เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า ปุ่ม Push Start และอีกมากมายให้กับคุณ คันนี้เราลดให้เหลือเพียง 422,000 บาท ผ่อนเพียง 7,000 บาทเท่านั้น คันที่ 4 Ranger Double Cab 2.2 Highlander XLT ใครที่กำลังมองหากระบะสีสวย เด่น แต่การใช้งานสมบุกสมบันบรรทุกสิ่งของต่างๆได้ต้องคันนี้เลย Ranger คันนี้มาพร้อมกับระบบ Cruise Control สัญญาณกะระยะช่วยจอด และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดนี้ในราคาไม่ถึง 500,000 บาท คันที่ 5 MG GS 1.5 Turbo H ปี 2018 SUV ออปชั่นจัดเต็มจาก MG เหนือกว่าด้วยหลังคาซันรูฟเปิดปิดระบบไฟฟ้า ระบบนำทาง Navigation กล้องมองภาพขณะถอยจอด ระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง ขับขี่สนุกด้วยเกียร์ Paddle Shift และ Cruise Control จากเดิม 497,000 บาท ช่วงนี้เราลดเหลือเพียง 442,000 บาทเท่านั้น นี่คือ 5 คันแรกจากโปรโมชั่น 10 คันของศูนย์รถยนต์ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ที่เราจัดโปรโมชั่นมาต้อนรับปีใหม่สู้วิกฤตโควิดไปด้วยกัน อีก 5 คันที่เหลือจะเป็นคันไหน จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ต้องรอติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย รถยนต์มือสองสภาพดีพร้อมใช้งานต้องศูนย์รถยนต์ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้น